สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ช่องป้าดี channel ค่ะ วันนี้จะพาไปดูในสวนค่ะ ไปเบิ่งเครื่องตัดหญ้าธรรมชาติ เห็นแล้วเครื่องตัดหญ้าธรรมชาติค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยมีเครื่องตัดหญ้าธรรมชาติมา มาส่งขาไฟพอดี <laughs> ค่ะ เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติ อันนี้เครื่องน้อย เครื่องน้อยตัดอยู่หน้าบ้าน บด บด อันนี้เพิ่งออกมาตัดก็เริ่มก็เริ่มเกลียนแล้วนะ เครื่องน้อย ปุ้นอีกเครื่อง หลายเครื่องค่ะข้างใน ตัดหญ้ากันอย่างคักเลย ไปเบิ่งความแตกต่างเนาะ เบิ่งไปเบิ่ง เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติ นี่ค่ะ ตอนแรก ตอนแรกเอาปล่อยไว้ตรงนี้ค่ะ ช่องนี้ กั้น กั้นอันนี้เนาะ กั้นตาข่าย กั้นมาตรงนี้ ตรงนี้กั้นเนี่ยค่ะ ปล่อยไว้ เกลี้ยงเลยค่ะ ปล่อยไว้นี่สองอาทิตย์สามอาทิตย์ค่ะ มื้อนี้ย้ายมาตรงนี้ค่ะ เครื่องตัดหญ้า พามาเบิ่ง ย้ายมามื้อแรกค่ะ <laughs> นี่ เครื่องตัดหญ้าตัวขาวๆนี่ ไก่พันไข่ค่ะ ย้ายมามื้อแรกก็เริ่มแล้วค่ะ เห็นปะ เริ่มเป็นดอนเป็นดอนละ อือหือ สุดยอดเบิ่งเบิ่ง เพิ่นน่ะ เขาจะดึงเอาตับตับตับเลย เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งตอนแรกอีกแล้วค่ะ อันนี้ตอนเช้า อันนี้ตอนเช้าเก้าโมงเช้า ยังเป็นสีเขียวนะ สังเกตนี่พุ่มหญ้าตรงนี้เนาะค่ะ ยังสีเขียวงาม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแรกกัน เพราะว่า ตอนเช้าตรงนี้งามมากๆเลยนี่หญ้า แต่ว่ามีอันนั่นน่ะอันนั้นเพิ่นอิ่มมากนอนละ ตัวเนี้ย อิ่มมากนอนละ เป็นหยังคือบ่มาปล่อยต่างนานเด้ มันมีต้นผักหวาน ย่านเพิ่นจิกต้นผักหวานนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่นี่ นี่คือใบผักหวาน หลอดปะเนาะผักหวานเนาะ <laughs> เนี่ยตรงนึง ตรงนี้ก็มีต้นผักหวานเนี่ย นั่นนะ เพิ่นสิรอดบ่ เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติ พวกแมลง พวกหนอน พวกหยังด้วยอะค่ะ นั่นนะ แหม ตัวใหญ่ๆจิกตัวน้อย นั่นนะอยู่สูงๆก็กระโดดจิก สุดยอด เนี่ย อุ้ยอุ้ยนี่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้แบบ หญ้ายังงามเลยค่ะเนี่ย หญ้ายังงามเลยตอนแรกตอนนี้ล่มแล้วนี่ระนาดลงไปแล้ว ที่สำคัญนี่ค่ะกะหล่ำปี กะหล่ำปีต้นนึงโดนจิกไปแล้วนี่ อ่ะจิกกินให้กินได้ ให้กินได้อ่ะ ไก่พันไข่ค่ะชอบกินมากเลย ชอบกินไอ้หญ้ามาก อ่ะแล้วจะปล่อยไว้สัก สองสามมือให้หญ้าเบิดแล้วก็ย้ายออกค่ะ ก็ย้ายออกไป ค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ถูกใจก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์เนาะ เล็กๆน้อยๆเนาะ กับ ทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ นี่มาดูเที่ยงเที่ยงวันใหม่ค่ะเมื่อวานตอนเย็นไม่ได้เบิ่งเนาะ ตอนเย็นไม่ได้มาดูค่ะมาเบิ่งดูตอนเที่ยงอ่ะเนี่ยใบใบผักกะหล่ำต้นเนี้ยก็ เกือบจะหมดแล้วหญ้าตรงนั้นหมดแล้ว แล้วก็นอนในร่มไม้สบายเลย มีตรงนี้เกลี้ยงเลยหญ้า <laughs> ยังอยู่ยังกินได้อีกหลายวันยังอยู่ยังอยู่ ได้อีกหลายวันจ้า ตรงนี้คือตรงที่เขากินก่อนหมดไปเรียบร้อย โอ้มะม่วงมันจะสุกแล้ว